โดยข้อแรกที่คุณอาเซนได้พูดถึงก็คือคำว่าฝรั่งคือคำที่ไม่ดี ซึ่งเขาได้อธิบายว่า ถ้าคุณเคยได้ยินมาว่าคนไทยมักจะเรียกพวกคุณว่าฝรั่งนั้นเป็นความหมายที่ไม่ดี นั่นคือความเข้าใจผิดอย่างแรง คุณอาเซนได้อธิบายว่า คนไทยจะใช้คำว่าฝรั่งเพื่อแยกแยะระหว่างนักท่องเที่ยวกับคนท้องถิ่นเท่านั้น ไม่ได้มีความหมายที่ไม่ดีอะไรเลย ข้อที่ 2 การกินอาหารไทยแล้วจะดีต่อสุขภาพ ซึ่งคุณอาเซนได้บอกว่านี่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมด ถึงแม้ว่าเราทุกคนจะชอบกินอาหารไทย ถึงแม้ว่าอาหารไทยอาจจะมีปริมาณน้อยและส่วนใหญ่จะเป็นไข่และข้าว และอุดมไปด้วยผักและอาหารทะเล ซึ่งมันดีต่อสุขภาพ แต่ว่าในขณะเดียวกัน อาหารไทยก็มีของทอด ขาหมูและหนังไก่ และส่วนผสมบางอย่างก็เป็นกะทิ ซึ่งคุณควรจะต้องระมัดระวัง ข้อที่ 3 ประเทศไทยคือดินแดนแห่งรอยยิ้ม